สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับ มาอัปเดตราคาต้นไม้ ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมไม้ร้านผมนะครับ ร้านผมด้วยแล้วก็ร้านพี่แปมด้วยนะครับร้านพี่แปม
อืม
วันนี้ มีต้นไม้มาไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าอยากมาอัปเดตมา ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวจะพอได้หายคิดถึงกันนะครับ นี่นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นไม้จัดสวนไม้ประดับนะครับทั่วไปนะครับ ครับพี่แปมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ขอเบอร์โทรติดต่อครับ
เบอร์โทร 0935274141 ค่ะเบอร์
ครับ
add ไลน์เนาะ 47101421 เวลาเลือกให้เลือกที่ชื่อนะคะ ไม่ต้องไปเลือกเบอร์โทรศัพท์เพราะว่าอันนี้มันเป็นโค้ดชื่อแทนชื่อตัวเองเฉยๆเนาะเวลาเลือกให้เลือกชื่อ
ครับ
ไม่ต้องไปเลือกเบอร์ เพราะว่าถ้าเลือกเบอร์มันไม่ขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสงสัยผมต้องขอ QR code พี่มาแล้วเผื่อใช่เผื่อจะได้สแก
อ๋อจะเอาลงให้ใช่ไหมคะ เออน่าจะง่ายขึ้นเพราะว่าบางทีลูกค้าถามแบบ
นง่ายๆนะครับ
มันไม่ขึ้นเลย มันไม่ขึ้นเลย ให้เลือกที่ชื่อค่ะ ไม่ต้องไปเลือกเบอร์โทร เพราะว่ามันไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์ มันเป็นรหัสนักศึกษา
ครับ
แทนตัวเองมาตั้งแต่สมัยเรียนเนาะ
ครับ
ค่ะ
มาชมกันเลย
วันนี้ก็
ค่าส่งก่อนพี่ค่าส่งดีกว่า
อ๋อค่าส่งก่อน เอาก็บอกว่าอยากให้ขายเนาะก็เลยรีบ <laughs> มาเอาขาย
<laughs> ขายเลยผม
ค่าส่งเริ่มต้นที่ 80 บาทถึงไม่เกิน
ครับ
200ละกันนะคะ อยู่ที่ใหญ่เล็กกลางประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ตามจริงส่งตามจริงของไปรษณีย์ค่ะ เนาะ
ครับผม
ได้ค่ะ
เอามาชมกันเลย
อันนี้ไปแอบ
วันนี้จะมี
จิกมีแคคตัสด้วยใช่
เล็กๆน่ารักน่ารักเนาะพี่
ไปแอบจิกของพระเจ้ามา อันนี้ก็จะเป็นต้น 20 บาทนะคะ ทุกชนิดเลยถ้าใครชอบเนาะ
อันนี้ชื่ออะไรพี่รู้ชื่อไหม
อันนี้เอสโต
เอโต
ดอกเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าใครโชคดีก็อาจจะมีสีชมพูด้วย อันนี้เอสโต แล้วก็มี LB LB ก็จะดอกสีขาว ช่วงนี้กำลังออกดอกเพราะว่าแดดจัดมาก แล้วก็มียิมโนด่างเนาะ ยิมโนด่างก็จะเป็นเหมือนลูกชุบอย่างนี้เลย แล้วก็
ราคา 20 บาททุกต้นนะครับ
20 บาทหมดเลยใช่ค่ะ แล้วก็มีขนนก ขนนกก็จะมีทั้งดอกสีชมพูอ่อนสีชมพูเข้ม ขนก็จะต่างกัน แล้วก็มี ข้อเท่า เหลืออยู่3 ต้นค่ะ
ตัวนี้พ่อเท่านะครับ
แล้วก็มีขนนก ขนนกก็ดอกสีขาวนะคะ
อันนี้ขนนกขาวตัวนี้
แล้วก็ ใช่ขนนกขาวอันนี้ขนนกเหลือง
อันนี้ขนนกเหลือง
ใช่ อันนี้จะดอกสีขาวหอมมันอ่อนเนาะ ถ้าใครชอบก็20 บาทหมดเลยนะคะ
น่ารักมากครับ ราคา 20 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ ขนตะมุตะมิ ต่อไปก็จะเป็นพวกไซส์เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เขามีเขาเรียกเขากำลังแตกใบอ่อนแล้วนะ เขาเริ่มที่จะขยายแล้วถ้าใครเคยเลี้ยงนะคะ อันนี้เขาเรียกหยกนำโชค มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆก้อนเขาเรียกก้อนหยก เขาเรียกอะไรหยกเหมือนหยกเล็กๆอ่ะมันก็จะเป็นโขดเหมือนกัน
ครับ
แล้วมันก็จะเป็นคล้ายๆสมองอ่ะ อันนี้แม่ค้าบอกไม่ถูกเหมือนกันหมายถึงว่าถ้ามันโตนะเต็มที่มันก็จะเป็นเหมือนสมองคนแล้วมันก็จะ
อ๋อ ครับ
ชอนชัยแล้วมันก็จะมีใบเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเริ่มแตกแล้ว อันนี้จะอยู่ที่150 บาท มีหลายสีนะ นี่อันนี้ก็เริ่มแตกแล้วเหมือนกัน แตกใบอ่อนอย่างเงี้ยค่ะ ปู อันนี้เหมือนด่าง
สวยเนาะพี่สวยแปลกดีนะครับ
ค่ะ อันนี้150 บาท แล้วก็จะมี
เสน่ห์จันทร์ประกายดาว
เสน่ห์จันทร์ประกายดาว อันนี้ก็มีลูกแล้ว
มีลูกมีหน่อ
อันนี้ก็อยู่ที่100 บาทนะคะ ใบเขาอาจจะอันนี้หน่อย เหมือนเขากลายๆอ่ะ มองเห็นชัดไหมเอ่ย อันนี้ก็จะอยู่ที่100
เห็นนะครับ
บาทนะคะ แล้วก็จะมี Pink Lady Pink Lady อันนี้ก็จะอยู่ที่70 บาท
สวยมากครับต้นนี้สวยมากๆเลย
ใช่ มี
มีสองต้นเนาะพี่
ใช่ค่ะ มีจำนวนอยู่นะคะ ถ้าใครชอบก็บอกได้เลย แล้วก็อันนี้
ชมก่อนได้นะครับ
มีกวักมรกตใบกลม
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้200ค่ะ
200 บาทนะครับตัวนี้เป็นใบกลมนะครับ
แต่ถ้าสมมติว่า ใช่ค่ะ แต่ถ้าแตกกอใหญ่กว่านี้ปุ๊บแม่ค้าก็จะขึ้นราคาไป25แล้ว <laughs> ใหญ่มาก เพราะว่านี่อันนี้150 บาท
อันนี้กระถางเล็กนะครับ
หมายถึงว่าเปรียบเทียบให้กันดูนะคะ ว่าต่างกันเยอะอยู่นะ เนาะอันนี้ใบกลมเหมือนกันค่ะ ต่อไปก็จะมี อันนี้จะเป็น กวักมรกตสีดำอันนี้โชโคดนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะอยู่ที่150 บาท แต่มีแบบที่ไม่โชโคดด้วย แบบที่ไม่โชโคดก็จะอยู่ด้านในจะเป็น200 บาท เดี๋ยวนะ เอาให้ดูก่อน เพราะว่าไหนๆก็พูดแล้วปุ๊บ ไซส์อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็แตกกอแล้ว อันนี้จะอยู่ที่200 บาทนะคะ มี2ราคา ต่อไป
200 บาทนะครับมี
มีหลายกระถางใช่
อีกต้นนะครับ
กองด้านล่างก็ได้นะพี่ไม่ต้องเกร็งใจครับ
แล้วก อันนี้ก็
เบญจมาศเงินครับ
เบญจมาศเงินนะคะอันนี้จะอยู่ที่150 บาทนะคะ อันนี้มีดอกแล้ว ต่อไปก็
ใบเลื่อยก่อนก็ได้พี่
นั่นแหละพี่กองเลยครับ
ใบเลื่อย
ครับใบเลื่อยด่างนะครับ
อันนี้ก็70 บาทนะคะ ใบช้ำหน่อยนะ ใบเสียหายนิดนึงนะคะ
ใบหักหนึ่งใบเนาะพี่
หนึ่งใบใช่ค่ะ
ครับ
มีตำหนิหน่อยนึง แล้วก็ต่อไปก็
มันมีมาครบนะครับเบิร์ดอ่ะแต่มันไม่มีม้วน
อันนี้เป็น เสน่ห์จันทร์
ผมเลยโยนทิ้งไปแล้วครับมีแต่กล่องเปล่า
จันดำ
ม้วนหนึ่งมั้งผมโยน
แต่กอเยอะมากเลย
ไม่มีไส้พี่มีแต่ม้วนไอ้
อันนี้ก็ 80 บาทนะคะ
มีแต่ตลับ
ถ้าใครชอบ เหลืออยู่2ต้น
ม้วนตรงปกตรงครับ
แล้วก็จะมี อันนี้ก็
ไตคัลเลอร์ครับ
tricolor อันนี้80 บาทนะคะ ไซส์ใหญ่ๆเลยอันนี้ก็เหลืออยู่ 2อันใช่
อันนี้ก็ใหญ่นะพี่ อันนี้พร้อมขึ้นเสาได้เลยนะครับ
พร้อมขึ้นเสาได้เลยนะคะถ้าใครชอบถ้ายังไม่มีใครรับแม่ค้าก็จะตัดหั่นแหละ <laughs> ชำขยายเป็นกอใหญ่ แล้วก็มีปลาวาฬ อันนี้ไซส์ใหญ่
ใบใหญ่มากครับ
ใบใหญ่มากแล้วก็จะมีไซส์เท่านี้ด้วย เทียบกันให้ดู อันนี้80 บาทอันนี้150 บาท
ตัวนี้150นะครับ
ใช่ค่ะถ้ากระถาง8 150กระถาง6 80 บาทนะคะ อันนี้มีจำนวนนะถ้าใครรับก็ทักได้นะคะ ต่อไปก็ม
อันนี้ก่อนก็ได้ครับพี่
ี
อันนี้สวยมากครับ
อันนี้เรียก ไวโอลินนะคะไวโอลินสีทอง อันนี้ก็จะอยู่ที่80 บาทอุ๊บ อันนี้ก็ อันนี้พร้อมขึ้นเสาแล้วเหมือนกัน
ตัวนี้ไปตัดทำจำนวนก็ได้นะครับ
ทำได้ค่ะ เพราะว่าลากอะไรมาหมดแล้ว อันนี้80 บาทนะคะต่อไปก็ มีไซงอนอันนี้เหลืออยู่หนึ่งกระถางถ้าใครชอบอันนี้แตกกอเยอะมากแล้วก็ลากแบบว่าพร้อมลงดินอะ ถ้าไม่มีใครรับก็คือแม่ค้าจะไปสับลงดินแล้ว <laughs> สับลงดินไม่งั้นก็คือเอาใส่กระถางที่มันใหญ่กว่านี้มันก็จะแตกกอพุ่มใหญ่กว่านี้นะคะใช่
ใช่ครับ สวยกว่านี้นะครับ
อันนี้ก็จะอยู่ที่70 บาทนะคะถ้าใครชอบ
ครับ
แล้วก็อันนี้มี เศรษฐีเงินหนา อันนี้ไปกลม อันนี้ก็จะอยู่ที่180 บาทนะคะ เหลืออยู่หนึ่งกระถางถ้าใครชอบแล้วก็ อันนี้มี ใบโพ ด่างนิดนึงด่างเขียว ด่าง2 ใบ3 ใบอันนี้จะอยู่ที่150 บาทนะคะถ้าใครชอบ ใบใหม่เหมือนจะแบบว่า ยังไม่พร้อม
อันนี้ใบเก่าเนาะพี่
น่าจะใบเก่าใช่
อันนี้ใบเก่า
อันนี้ใบใหม่สิโอ้ไหมคะพูดผิด
ใช่ครับ
ใบใหม่คือด่างอะ <laughs> ใบใหม่คือด่างจ้า
ครับ
โอเคอันนี้ 150
เสน่ห์จันแดงครับเสน่ห์จันแดงด้วย
จันแดงจันแดงจันแดง80 บาท
ครับ
แล้วก
เต็ยหอมก็มีนะครับเตยหอม
เตยมีเยอะมากเลยเตยนะ50 บาทนะลูกค้าถ้าใครชอบ ทั้งมีกอกับไม่มีกอ แล้วก็อันนี้เป็น อะไรวะมะค่า
ครับ
เนาะมะค่าด่าง150 บาทนะคะ
สวยมากครับ
ใช่ค่ะพร้อมมาไปเป็นร่มเงาที่บ้านท่านได้เลย อันนี้ถ้าใครสนใจ150 บาทแล้วก็
ยางอินเดียครับ
ยางอินเดียแม่ค้าขายอยู่80 บาทอันนี้ใบยังใบก็สวยอยู่แหละแต่ถ้าเนี่ยลากออก สวยแล้ว อันนี้ไปใส่บ้านในบ้านฟอกอากาศหรืออะไรได้นะคะอันนี้อยู่ที่80 บาทแล้วก็ อันนี้ อึ๊บ อันนี้มิกกี้เมาส์
ครับ
หน้าวัวมิกกี้เมาส์นะคะ อันนี้จะอยู่ที่190 บาท อยู่
190 บาทไซส์ใหญ่ๆนะครับ
ใช่ใหญ่ๆมาก
ไซส์ไม่เล็กนะครับไซส์ใหญ่สวยเลยครับ
ไม่เล็ก กระถาง8นะคะรากฟูๆอย่างนี้เลยอันนี้190 บาท แล้วก็มีโชคเก้าชั้นเหมือนจะใบหยิกๆงอๆเป็นสไตล์ ก้านยาวนิดนึงอันนี้จะ
ตัวนี้เป็นฟอร์มก่อนนะพี่เอาไปแยกทำจำนวนได้นะครับ
ใช่ อันนี้จะอยู่ที่150 บาทนะคะถ้าใครชอบ ฟู
แล้วก็ตัวนี้ด้วยครับฟิโล
อันนี้
ครับ
ฟิโลลายเมฆ ลายเมฆอย่างนี้นะคะอันนี้ก็จะอยู่ที่80 บาทนะคะอันนี้ก็พร้อมขึ้นเสาแล้วได้เลยแต่ถ้าสว่ายังไม่มีใครไหมคะก็จะหั่นฟุบเป็นอีกฟอร์มกอหนึ่งแล้ว
ครับ
<laughs> ประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็ ต้นนี้ด้วยต้นนี้สวยนะครับ
อันนี้คิตตี้หน้าด่างค่ะ อันนี้ก็คือถ้าเขาได้ลงดินหรืออะไรสักหน่อยเขาจะเป็นพุ่มแล้วเอาไปกัดเขาเรียกนะเอาไปตัดใบเป็นทรงพุ่มกลมๆอ่ะเหมือนเขาเป็นไม้ประดับ เป็นกลมๆเหมือนไฟอ่ะคิดออกไหมแบบแม่ค้าบอกไม่ถูกหมายถึงว่าถ้าโซไปลงดินสักหน่อยแล้วตกแต่งเขาให้มันเป็นทรงพุ่มกลมๆอ่ะ
อ๋อครับ ครับ ครับ
มันก็จะเป็นไม้ประดับที่แบบสวยดีแล้ว
ทรงแหลมก็ได้เนาะพี่
ใช่ทรงแหลมก็ได้
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่ที่120 บาทละกันค่ะ
120 บาทนะครับ
กระถาง 8ใหญ่ๆอย่างนี้เลย ใบเขากำลังแตกใหม่
สวยนะครับ
ถ้าเขาได้แดดนะหมายถึงว่าถ้าแดดจัดๆช่วงนี้แหละใบเขาก็จะชัดแบบด่างชัดอันนี้ก็ด่างชัดแหละแต่หมายถึงว่าแบบด่างสวยกว่านี้เพราะว่าแม่ค้าต้องใส่กระถางเนาะเอามาขายอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าลูกค้ามีพื้นที่มีที่ดินอะเอาไปลงปุ๊บน่ะนางก็จะสวยแล้วก็ ฟอร์มเขาก็จะดูดีกว่านี้สวยกว่านี้แล้วก็อันนี้ก็
ครับ
นางใบไหม้นิดนึงค่ะแดดแรงอันนี้ก็จะเป็นทองนพเก้านะคะอันนี้ก็จะอยู่ที่100 บาท
100 บาทนะครับ
ใช่ค่ะแม่ค้าไปปลูกที่บ้านใบสวยมากเพราะว่าโดนแดดจัดค่ะอันนี้แดดจัดได้เลยแล้วใบเขาจะออกสีเหลืองทองอลามเลย อันนี้เป็นไม้โชว์ใบเนาะอันนี้แดดจัดได้ค่ะ สองอันนี้แดดจัดได้นะถ้าใครสนใจก็รับได้ ทักได้นะคะ
หมดหรือยังครับพี่
หมดแล้วค่ะวันนี้ไม้เอามาไม่เยอะเพราะว่าวันนี้เพิ่งเปิดสกราชของสงกรานต์ใหม่
วันนี้เอามาไม่เยอะเนาะ ครับ
ต่างคนต่างร้อนเงินนะคะก็ต้องมาทำมาหากินต่อไปนะคะสงกรานต์
ใช่ ร้อนเงินแล้วก็ไม่มีเงินลงทุนซื้อต้นไม้ใหม่แล้วพี่ตอนนี้
อย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะรู้หมดเราหาเงินเพื่อที่จะไปต่อทุนต่อยอดต่อเนาะใช่
ใช่ครับ
นะคะ
ตอนนี้ก็คือเอาต้นไม้เดิมๆมาขายนะครับ
ไม่ถ้าใครสนใจก็นี่แหละก็ยังมีจำนวนมีอันนี้อยู่ทักถามหลังไมค์ได้ค่ะเผื่อลูกค้าอยากได้ต้นอื่นก็เผื่อแม่ค้ามีเนาะแบบไม่ได้เอามาอย่างเงี้ยก็ทักถามได้หลังไมค์ได้เนาะทางนั้น
ครับ ใช่ครับ ครับผม
วันนี้ก็มีประมาณนี้แหละค่ะ
ครับ ครับขอบคุณพี่แปมมากๆครับขอบคุณและสวัสดีครับ
เหมือนกันค่ะทางนั้นสวัสดีค่ะ
ถ้าใครสนใจไม้ร้านพี่แปมก็ add ไลน์หาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมร้านผมต่อกันเลยนะครับพี่แปมฝากปิดไมค์ด้วยนะครับกดแชร์ด้วยพี่
ค่ะ จ้า
879921349 นะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับ หรือสแกน QR code มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ไว้ที่ ก่อนต้นคลิปที่ผมจะไลฟ์ ร้านผมนะครับร้านพี่แปมเดี๋ยวผมก็จะใส่ร้านพี่แปมนะครับ คือแยกกันส่งนะครับ ท่านใดสะดวกซื้อร้านไหนก็ทักไปหาได้เลยนะครับ เบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับ หรือจะ add ID มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ไว้ที่หน้าจอต้นในคลิปนะครับ ตัวนี้เป็นช้อนเงินช้อนทองนะครับ ค่าส่งเริ่มต้นที่ 80 บาท ถ้าไซส์นี้ก็ใส่ได้ประมาณ 4-6 ต้นนะครับ ค่าส่ง 80 บาทนะครับ นี้ช้อนเงินช้อนทองนะครับ ราคา 50 บาทสวยๆเลย ตัวนี้เป็นภูงาช้างนะครับ ตัวนี้ก็ราคา 50 บาทนะครับ ใส่กระถางนะครับ พร้อมหินสวยๆโรยหินให้เลยครับ แล้วก็เป็นอุดมทรัพย์นะครับ ตัวนี้ 50 บาทนะครับ อุดมทรัพย์ไซส์กระถาง 4 นิ้วนะครับ ไผ่กวนอิมเงินนะครับ 50 บาทนะครับ แล้วก็ pepper ด่างนะครับ pepper หยกนะครับ 50 บาทครับ กวักมรกตนะครับ ตัวนี้เป็นใบเขียวธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็ 50 บาท ตัวนี้ก็ขายได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าขายที่หน้าร้านนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะไปตั้งในห้องตั้งโต๊ะทำงานน่ารักน่ารักครับ ตัวนี้เป็นกวักมรกตใบดำแต่ว่าเขายังไม่ดำนะครับ ตัวนี้ก็ 50 บาทนะครับ เราก็มาต่อที่รวยล้นฟ้านะครับ กระถางละ 30 บาทครับ รวยล้นฟ้ากระถาง 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้มีจำนวนนะครับ ราคา 30 บาทนะครับ แล้วก็เศรษฐีหมื่นล้าน 20 บาทนะครับ แล้วก็เศรษฐีก้านทองนะครับ ก็ 30 บาทนะครับ
ไม่มีบวมครับ
มองนี้เหรอมองท้อง
เกียวทอง 30 บาทนะครับ
ใจพี่
มองไม่เงี้ยวเหรอ
มาดูเลยพี่
เกียวทอง 30 บาท
เข้ามาเลยพี่
แล้วก็ออมณีนะครับ 30 บาทนะครับ
ไม่มีบวมไม่มีป่ายจากการันตีได้ครับ ดูดอกมันพี่จอดอย่างเดียวครับ
ตัวนี้มีแค่นี้นะครับ บางทีผมอาจจะขายหมดแล้วนะครับ ยังไงก็ทักมาถามอีกทีนะครับ
อันนี้เขาเรียกรวยล้นฟ้า อันนี้ช้อนเงินช้อนทอง
ตัวนี้เป็นต้นไร้ใบนะครับ
อันนี้เปเปอร์ อันนี้กวักมรกต
อันนี้ก็ 30 บาทนะครับ ฤาษีผสมนะครับฤาษีผสม
อ๋อ อันนี้ ถ้ายิ่งเช็ดใบมันเขายิ่งเงา
ใช่ครับพี่มันตก
อันนี้ก็ 20 บาทนะครับฤาษีผสมสวยๆนะครับ
ใบเขาจะเงา เอาไปเช็ด
แล้วก็เป็น ตัวนี้เป็น
บอกเขามันแปลกเขาไม่
โกศลนะครับ
เอาอย่างนี้พี่เอาทำ1,700
ตัวนี้ใช่โกศลไหมพี่
แมน
โกศลนะครับ ตัวนี้ 30 บาทนะครับ
เมื่อเช้าว่าจะไปขายตลาด
ตัวนี้เป็นลิ้นมังกรนะครับ ลิ้นมังกร ลิ้นมังกรด่างตอนนี้ด่างราคาอยู่ที่50 บาทนะครับ แต่ถ้าเขียวก็30 บาทนะครับ
แล้วแต่พี่เพราะของใหม่แม่งแพงจริงมิชลินนะ นี่ยางจีนพี่
งาช้างนะครับ งาช้างผมชำใบไว้นะครับ งาช้างแคะนะครับตัวนี้ ให้30 บาทนะครับ ว่านหางจระเข้ด่างตัวนี้ให้50 บาทนะครับ นี่นะครับเขาจะมีลายด่างแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็น ดูดซับให้30 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นลิ้นมังกรใบเกลียวๆนะครับใบบิดนะครับ จะคล้ายๆเฮอริเคนนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่50 บาทนะครับ อันนี้เป็นสนหอมนะครับสนหอมสนไร่ยุงนะครับราคาอยู่ที่50 บาท
อ๋อ อะไรนะเจมส์ นี่นะ
จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวถามพี่
มันไม่ใช่ไอ้อันนี้เนาะ
ตัวนี้เป็นหัวใจเศรษฐี50 บาทนะครับ แล้วก็สนสีทองนะครับ
อันนี้สีชมพู
ก็ 50 บาทนะครับแล้วก็มี ดอกพุดซ้อนด่างนะครับใบด่างนะครับตัวนี้ราคา50 บาทนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้นะครับเป็นแสงเงินแสงทองนะครับ ราคาอยู่ที่50 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นเศรษฐีเรือนแก้วนะครับราคาอยู่ที่50 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นกำไลทองนะครับ กำไลทองราคาอยู่ที่50 60 บาทนะครับ60 บาทครับตัวนี้กำไลทองนะครับ60 บาท กำไลหยกก็มีนะครับ ตัวนี้เป็นวาสนา9ชั้นนะครับราคาอยู่ที่60 บาทนะครับ หลักชัยนะครับ หลักชัย70 บาทนะครับอัญมณีแดง60 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น หลักทรัพย์สีทอง ตัวนี้ก็60 บาทนะครับ แล้วก็กุมารแดงเรียกทรัพย์นะครับ ตัวนี้80 บาทนะครับแล้ว กุมารทองนะครับกุมารทองเรียกทรัพย์กุมารแดงเรียกทรัพย์ตัวนี้นะครับ80 บาทนะครับ ใบมีตำหนินิดนึงนะครับ แล้วก็มีบีโกเนียนะครับบีโกเนีย ตัวนี้ดอกสีชมพูนะครับดอกเขาเพิ่งร่วงไปนะครับ60 บาทนะครับแล้วก็บีโกเนียอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับดอกสีชมพูเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ให้ดอกเก่งมากครับหลังใบแดงๆแบบนี้นะครับ60 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นแดงสิงคโปร์ด่างนะครับ ราคาอยู่ที่60 บาทนะครับ แล้วก็มาที่โชคเก้าชั้นนะครับใบเขียวนะครับ ราคาอยู่ที่80 บาทนะครับ เรื่องไม้นาด่างลายหินอ่อนนะครับ ตอนนี้อยากขายมากครับราคา50 บาทเลยนะครับพุ่มใหญ่ๆเลย
ต้นประมาณเท่าไหร่คะ
ตัวนี้เป็น ดอกแก้วหิมาลัยนะครับดอกหอมนะครับดอกพวงนะครับราคาอยู่ที่50 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น มะกรูดนะครับพอเมล็ดนะครับ ราคาอยู่ที่20 บาทนะครับผม
มีค่ะ
มีแต่ดอก แก้วครับ ครับ ตัวนี้เป็นวาสนานะครับวาสนา แบบนี้นะครับ ใส่3ต้นแบบนี้นะครับราคาอยู่ที่80 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นไทรด่างนะครับไทรด่างสวยมากเวลาปลูกลงดินจะสวยมากๆนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่60 บาทนะครับผม อันนี้ประทัดที่อันนี้ประทัดไต้หวันไหม ประทัดไต้หวัน ตัวนี้น่าจะส่งไม่ได้นะครับ ว่าสูงมากๆเลย
ดูดีๆจะมีเลขท้ายประทัดด้วยนะคะ สามตัว
ยังไงก็ทักมาดูอีกทีนะครับถ้าสนใจนะครับพอดีผมจะอาจจะมีต้น เล็กกว่านี้นิดนึงแต่ว่ากระถางไซส์8 นิ้วทั้งหมดนะครับตอนนี้จะขายอยู่ที่ราคา80 บาทนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์นะครับหรือโทรสอบถามหาผมได้เลยนะครับ เรื่องค่าส่งยังไงก็เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปผมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ